หนึ่งวิธีเอาชนะโชคชะตาจากหนังสืออาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษี สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตานะคะ วันนี้ก็เป็นกฎข้อที่แปด คนโชคดี ตัดสินใจไขว่คว้าหาโชค วันที่คุณตัดสินใจทำเป็นวันโชคดีของคุณ นั่นคือสุภาษิตญี่ปุ่นที่เขากล่าวไว้นะคะ ในโลกนี้มีคนเป็นจำนวนมากที่นั่งรอ นอนรอโชค คิดหวังว่าสักวันหนึ่งโชคจะมาเยือน หรือสักวันหนึ่ง ฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาประทานโชคให้เขา โดยตนเองไม่ต้องทำงาน คนโชคดีไม่คิดอย่างนั้น เขาตัดสินใจไม่รอโชค เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่มาเลย นาทีนี้ นาทีที่คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในอีกทางหนึ่ง มันจะเป็นวันที่โชคดีของคุณ คุณล่ะครับ ตัดสินใจหรือยัง นั่นคือเป็นกฎข้อที่แปดนะคะ ซึ่งจะย้ำกันเลยว่า นาทีที่คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางหนึ่ง มันจะเป็นวันที่โชคดีของคุณ คุณล่ะครับ ตัดสินใจหรือยัง ในหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้นะคะ นั่นคือบทที่แปดค่ะ